ดอกเครือหมาน้อยทุกคน ดูดอกเขา เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ แล้วนี่ ปลูกมาได้ 3 ปี เขาเพิ่งโตให้ เพิ่งเขียวให้ค่ะ แล้วมาดูพุ่มนี้ พุ่มนี้เราไม่เอาผ้าข้างบนออก แต่ก่อนเป็นร่มเนาะ เราใช้ไว้กับร่ม พุ่มนี้เป็นลูกค่ะ พุ่มนี้ติดลูก ดูนี่ ดูลูก ดูลูกเครือหมาน้อย ดูเรียกหมาน้อย เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เป็นเม็ดๆ เลย ให้ดูชัดๆ นี่ ดูเม็ดเขา คล้ายๆ เม็ดพริกไทย นี่ก็กำลังติดค่ะ กำลังแตกยอดอ่อนออก คนแก่สมัยโบราณที่เขารู้จักจริงๆ คนแก่สมัยโบราณ เอาใหม่ คนที่เกิดทันและรู้ เขาก็จะชอบนะ ถ้าคนชอบจริงๆ กำลังขึ้นพุ่มสวยเลย นี่ก็อีกพุ่มหนึ่ง แต่พุ่มนี้สวยกว่า เขียวกว่า ไปละค่ะทุกคน บ๊ายบาย